มีอะไรจะถามป่ะคะ แต่ถามว่าคือมียากินแต่หนูว่าเป็นคนที่ว่ารั้นเหมือนกันนะคือพอตัวเองเริ่มดีตัวเองไปกินอย่างพวกหมูนี่ก็ไม่ได้นะพี่ ไม่ได้เพราะว่ามันจะปวด เมื่อนี้หนูไปกินกากหมูเนี่ยเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ย ใช่ที่ปั่นจักรยานไปนะมอมอไซค์เนี่ยไม่ค่อยได้ขับหรอกพี่เพราะว่าหนูไม่มีไอ้ที่ว่าสตาร์ทมือหนูก็คือจะกระทืบถ้ากระทืบเกินสามเที่ยวนะพี่พี่ไม่ต้องละ คือชายข้างในมันก็ยังแบบถามว่าตอนนี้ดีแต่เราก็ต้องต้องดูแลตัวเองค่ะแล้วไปเจอกากหมูวันนี้ ซื้อมาละกลับไปบ้านกินซะอิ่มเลยพอมันออกฤทธิ์พี่ถามว่าปวดไหมปวดแต่หนูก็ไม่ไม่ไม่ลองลองดูซิว่าว่าจะขนาดไหนคือตัวเองเป็นคนหลัน จริงคะ
สัมภาษณ์ดีกว่าไม่ถาม
ค่ะถามมาเลยพี่ค่ะ
หลังจากที่ที่ทานไปนะคะ ที่บอกว่าน้องบอกว่าปีหนึ่งรับนับระยะเวลาจากวันแรกที่เราทาน ภายในหนึ่งเดือนดีขึ้นขนาดไหน
เจ็ดวันเนี่ยพี่เจ็ดวันแล้วฉี่ที่ว่าหน้าท้องใหญ่ๆอ่ะเจ็ดวันเนี่ยฉี่มันเหมือนจะโล่งอ่ะพี่มันจะไหลตลอด
แล้วแล้วแล้วตอนที่น้องทานเนี่ยค่ะ follow up กับหมอตลอดไหมหมายถึงว่าไปเจอหมอตลอดไหมคะ
ไม่ไม่ พี่
ไม่ใช่
หนูหันหลังให้โรงพยาบาลเลยค่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปรักษาพี่หมายถึงว่า
ค่ะค่ะ
confirm กับหมอว่าเราดีขึ้นหรือเปล่าในลักษณะที่การไปพบหมอ หมอจะเป็นคนบอกว่า ตัวเซลล์มะเร็งคุณหายไปนะหรืออะไรเงี้ยเรารู้เมื่อไหร่คะแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเข้าใจไหม
หนูไปเดี๋ยวก็หนูไปครั้งหลังนี่หนูไปอีก หนูไปอีกแต่ว่าหมอเขาไปตรวจข้างในดูเขาก็บอกว่า พี่พี่มันฝ่อแล้วมันดีขึ้น
แล้วเราได้ตรวจตรวจแบบชิ้นเนื้อไหมคะว่าตัดไปตรวจแล้วก็ confirm ว่าไม่มีเซลล์มะเร็ง
คือว่าเขาเอาเอารู้สึกว่าจะเป็นพี่ถ้าเกิดภาษาเราเขาเรียกอะไรนะที่ว่าไปคีบข้างในมา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่ะนั่นแหละตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ใช่ นั่นแหละมันมันมันเขาไปคีบมาหนูหนูความรู้สึกหนูว่ามันเหมือนปากอะไรไปคีบอะไรมาเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าถ้าถ้าคือว่าถ้า คือว่าถ้ามีเชื้ออะไรเงี้ยเขาจะต้องส่งมาบ้าน คือหนูเป็นคนไม่ค่อยแบบสมองเหมือนมันเบลอร์พี่หนูบอกเลยนะเพราะหนูกินยาเยอะมากกว่าที่หนูจะมาเจอไอ้ตัวเนี้ย คือกินจนเบลอหมดแล้วพี่เขาว่ายาอะไรดีเนี่ยหนูจะต้องไปควานหามา
คือไม่ใช่นะที่ถามคืออยากจะได้ข้อมูลเพื่อสามารถไปบอกต่อกับคนที่เราเราไปคุยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเรียกว่าอะไรล่ะละเอียดอ่อนที่เราจะไป
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จคิดออกไหมอย่างพี่พอฟังอย่างเงี้ยน้องก็บอกอย่างนี้อย่างนี้คราวนี้พอดีเพราะพี่เป็นพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะต้องถามในสิ่งที่ว่าคือเราเอาทางวิชาการแพทย์อะ
ค่ะ
มา confirm ยืนยัน
ค่ะ
ให้มันเป็นส่วนประกอบว่าเรากินอย่างนี้แล้วผลมันได้ยังไงคิดออกไหมคะทางวิทยาศาสตร์เขาก็ยอมรับผลของเราคิดออกปะที่พี่ที่ที่ถามเป็นลักษณะว่าแล้วรู้แล้วอย่างว่าตัวเองอะหมายถึงว่าเซลล์มะเร็งอะมันมีอยู่หรือไม่มีวันเนี้ยคือผลหนูบอกว่าผลชิ้นเนื้อไม่มา
ค่ะ ค่ะ
ผลชิ้นเนื้อไม่มา น้องแปลเอาเองว่าเขาบอกว่าไม่มีมะเร็งอันเนี้ย
เขาบอกว่าหมอบอกว่าถ้าถ้ามีถ้ามีถ้ามีใช่ใช่จะตามผลมาคือหนูจะต้องกลับไปโรงพยาบาลอีก
อะไร
แต่ต้องให้เป็นวันพุธ ค่ะเพราะว่าหมอหมอจะอยู่วัน
แล้วนานแค่ไหนแล้วที่หมอไม่ตาม
พี่น่าจะไม่ถึงเดือนเนี้ยค่ะที่หนูไปมาเพราะเพื่อนหนูอีกคนนึงเขาเป็นอยู่เขาเขาเป็นเขาเป็นมะเร็งอยู่แต่เขารักษาโรงพยาบาลเขาตัดเขาอะไรอยู่
ที่ รักษาที่โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลอินค่ะอินบุรีค่ะ
ที่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดสิงห์ค่ะสิงห์บุรีค่ะ
อินบุรีโรงพยาบาลของที่จังหวัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่หนูหนูหนูกำลัง ห่างสักเพิ่งเพิ่งไปเมื่อเมื่อเดือนได้เดือนหนึ่งละแล้วแล้วเพื่อนบอกว่าอีกสักหกเดือน เดี๋ยวจะกลับไปตรวจเพราะเพื่อนหนูคนนี้เขาเขาจะดูแลหนูตลอดเขาจะคือจะไปด้วยอ่ะแต่เขาว่าเขาตัดหมดหมดแล้วมดลูกอะนะเขาตัดหมดแล้ว คือเขาก็ยังบอกว่าฉันจะดูแลเธอเองก็จะเขาจะพาไป จะพาไปไปไปตรวจตลอดตอนโรงพยาบาลตอนหนูแย่นี่เขาก็มาดู เขาก็บอกว่าฉันบอกเธอแล้วเธอมันรั้นคือว่าตัวเองอ่ะเป็นคนรั้นไง คือกว่าจะมาเจอตัวนี้หนูก็แย่ละ แย่แล้วหนูก็มาหายกับตัวเนี้ยแล้วเพื่อนเนี่ยเขาสั่งถังเช่านะ ถังเช่าอีก เขาบอกหนูเพราะว่าวันนั้นนะที่หนูไปโคราชอ่ะ มีพี่คนนั้นน่ะหนูไม่รู้จักชื่ออ่ะที่เขาอยู่ภูเก็ตอ่ะ พี่คนตัวเล็กๆอ่ะที่เขาชอบดื่มอ่ะเขาเอาถังเช่าให้หนูกินเม็ดนึงหนูอยู่หนูมีแรงได้อยู่สามวัน สุดยอดนะหนูยังบอกว่าเดี๋ยวหนูหาเงินก่อนหนูจะซื้อถังเช่ามากินแล้วเพื่อนเขาบอกว่าเขาสั่งสองขวด
ก็กินมาตลอด ดีสองปีเลย
อ่ะ <laughs> จะถามอะไรปะ
สรุปว่าดี
ใช่เพราะว่าหนูรอดตายมาเดี๋ยวเดือนมิถุนาเนี้ยหนูจะไปขึ้นไปหาเจ๊คะว่า ค่ะพี่ถามเลย คะ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันวันนี้ค่ะ ระดับแผลหรือว่าอาการปวดอะมันอยู่ขั้นไหน
คือเมื่อก่อนนะหนูนอนกับแฟนไม่ได้
ค่ะ
เมื่อก่อนหนูบอกเลยคือ นอนไม่ได้นอนนอนไม่ได้เลย
บวมใช่ไหม
ใช่มันบวมแล้วมันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะ
มันเจ็บ
พี่เคยเห็นเพี้ยไหม
อ๋อตัวเพี้ย
ใช่ตัวเพี้ยแล้วมัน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 จะเกาะลูกผลไม้อะแล้วมันจะเป็นกระตูดกระตีดอย่างนั้นน่ะพี่เคยเห็นไหม
ตัวเพี้ยเคยเห็นเคยเห็น
ใช่พี่พี่นึกมันมันมันจะเป็นรูปอย่างนั้น มันจะเป็นแบบว่ามันกระตูดกระตีดอยู่อย่างนั้นใช่ข้างในเนี่ย มันไม่ใช่ข้างในพี่มันออกมาข้างนอกแล้ว คือแล้วน้ำมันก็จะไหลตลอดอันนี้หนูหนูพูดคือว่า ใช่ แล้วคือตัวเองอะนะอยากรู้ว่าพอไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอสามคนหมอธานินหมออิงแล้วก็อีกหมอหนึ่งหนูจำไม่ได้ว่าหมอชื่ออะไร เขาบ้างปรึกษากันจะเอายังไงกันดีจะส่งไปทางไหนได้พี่เชื่อไหมเหือยังตายหนูนี่แตกเลย เป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอพอหนูกลับมาบ้านได้พี่หนูก็จกส่องเลยคือหนูพูดเลยหนูอ้าอย่างนี้เลยพี่แล้วหนูก็จกส่องดูโอ้โห คือใจมันแป้วแล้วพี่ว่าทำไมเราเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทีนี้นอนกาแฟไม่ได้พี่หนูนอนไม่ได้มา น่าจะ
ตัดตัดมดลูกหรือเปล่าคะ
ไม่ตัดพี่
โอ้ก็คือ
ไม่ตัดหนูเป็นคนหลันไงหนูบอกเลยหนูหลันมาก
ถูกแล้วที่ไม่ตัดอ่ะถูกแล้ว
เมื่อก่อนท้องขอโทษนะท้องเริ่มบวมกว่านี้ใช่ไหมคะ
ถูกแล้วที่ไม่ตัด
เก้าเดือนน่ะพี่ท้องเก้าเดือนน่ะ
โอ้อันนี้ปีกว่ามันยุบขนาดนี้คือว่าสุดยอดเลยนะคะ
พี่แล้วหนูบอกเลยนะเมื่อก่อนหนูไม่ฉี่นะหนูจะฉี่ออกจิ๊ดจิ๊ด เมื่อก่อนนะกินอะไรเข้าไปกินน้ำเข้าไปมันก็จะฉี่ออกจิ๊ดจิ๊ด
ก็มีลูกค้าเคสหนึ่งนะเป็นมะเร็งปากมดลูกเหมือนกันเอาราสเบอร์รี่ไปให้สามกล่อง เขาก็กินยาสมุนไพรมาตลอดนะพอดีพี่พลเนี่ยเอาไปให้เขากินเขามาตอบเขาตอบตอบกับบัวขาวเนี่ยเขาไม่ได้พูดกับพี่พลนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วไปนวดเขาประจำเขากินดีเลยอ่ะ
หนูบอกเลยตั้งแต่ที่ว่าท้องโตมันเริ่มมาไอ้นี่แล้วนมละมันเริ่มมาตอดนมแล้วมันเริ่มปวดแล้วพี่
โอ้
คือมันเหมือนแบบ
เคยไปสามกล่องเองอะเคยไปให้เขาเนี่ย
ใช่แล้วหนูบอกกับพี่ไว้บอกพี่สาวไว้แล้วก็บอกแม่ไว้แม่แม่อย่าเอาหนูไปโรงพยาบาลนะถ้าหนูเป็นไรอ่ะให้หนูหมดใจอยู่กับบ้านนี่แหละไม่ต้องเอาหนูไปโรงพยาบาล คือพูดอย่างนั้นเลย เพราะว่าไปได้หมอเขาก็พูดบอกว่าเธอรั้น คือมันเป็นระยะสุดท้ายแล้วพี่มันมันคือว่าเขาพูดอย่างนี้แล้วนะ หนูก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกเพราะว่าเรารั้นมาตั้งแต่ต้นว่าเราเราไม่ตัดไงเราไม่ผ่าไม่ตัด
ดีนะ
แล้วแล้วหลังจากกินสี่ซอง
ค่ะ
ลดหลั่นเมื่อไหร่
เหลือเหลือมาสามซองแล้วก็เหลือ
ลดหลั่นสามสามซองเมื่อไหร่
ค่ะ คือหนูหนูจะหนูจะสังเกตว่าหนู
แล้วก็เหลือสองซอง
ท้องยุบท้องยุบ
ค่ะใช่
หนึ่งซอง
เออสังเกตท้องยุบ
ใช่ค่ะ
สังเกตว่ามันดีขึ้น
มันดีขึ้น
อืม
แล้วตอนนี้ก็เหลือหนึ่ง
ลดลดลง
เหลือซองเดียวค่ะ
ซอง ซองเดียว
ค่ะ
ทุกวันนี้
และอาการหายเปอร์เซ็นต์การหายคือเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้คือข้างในอ่ะพี่ที่ว่าเป็นเป็นเหมือนเพี้ยเกาะอ่ะ
จ้ะ
มันจะยุบมันจะหายไป แล้วก็คือ ลาตัวราสเบอร์รี่เนี่ยหนูหนูหนูจะไปใส่ใส่ไอ้ที่สเปรย์ขวดขวดขวดน้ำหอมนะพี่ แล้วก็คือเอาไปเขย่ากับน้ำน้ำสุกกับน้ำต้มสุกแล้วก็มาฉีด ฉีดเนี่ย
ฉีดด้วย
ใช่
ลึก
แล้วทีนี้ ก็ก็ไม่ใช่ใช้กับหนูนะพอหนูไปเห็นหัวใครที่เป็นอันนี้นะหนูก็จะเอาไม่ใช่อีขวดนั้นนะพี่หนูก็จะเอาเอาขวดน้ำหอมมาเพราะเป็นตัวเองอะติดน้ำหอมจะมีขวดเล็กขวดน้อยหนูจะเอาไปให้เขาเลยพี่เอาไว้ฉีดเลยสะเก็ดอะไรเนี่ยหายหมดพี่บอกเลยแล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงอะไรนะเขาเป็นอะไรสะเก็ดเงินขึ้นหัวเนี่ยหายพี่สองวันแห้งเลย
แค่แต่ตัวเนี้ย
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่แม่เป็นมะเร็งลำไส้ รักษาหมอบรรเจิดหมดไปเดือนละสองหมื่นเจ็ด ตัวหนูเองหนูรักษามะเร็งนะพี่น่าจะหมดไปห้าหกแสนละ จนไม่มีแล้วพี่จนแบบวาระสุดท้ายเนี่ยโรงยังถ้าตายในโรงก็ต้องบริจาคละไม่มี เสร็จแล้วหนูคือว่าแม่ก็รักษามะเร็งมะเร็งลำไส้อยู่แล้ว ถามว่าเนี่ย ตัวลาเบอรี่แกไม่กินไม่กินเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนแกกินอยู่แกสงสารหนูแกบอกว่ามึงเอาไว้กินเถอะ แม่อดได้อยากให้มึงหายเพราะแม่แก่แล้วแม่กินเถอะไม่ยอมกินแต่ถามว่ากาแฟวันนั้นหนูไปโคราชที่ว่าน่ะกาแฟกาแฟถังเช่า แม่กินสักครึ่งซองเออลองกินดูจากขี้วันหนึ่งยี่สิบเที่ยว เหลือมาสิบเที่ยวเหลือมาสี่เที่ยวเหลือมาสองเที่ยวตอนนี้นะ
ตัวเคนั่นแหละ
ใช่ตัวตัวที่ว่ากาแฟถังเช่าอ่ะ
ใช่ตัวนั่นแหละไอตัวที่เรากินนั่นแหละ
ใช่ ตอนตอนนี้แม่กินวันละซองละกาแฟ ใช่ถ่ายวันละสองเที่ยว ตอนนี้แม่แม่ดีขึ้นพี่สาวพี่เขยกินกาแฟถังเช่าทั้งนั้นเลย พี่พี่สาวหนูเป็นเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดัน ใช่
งั้นเราก็รวบรวม
พี่พี่เขยนะไม่ได้เออเป็นแผลเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเบาหวานไงเขาจะเน่า แต่ตอนนี้เขาดีขึ้นนะพี่เขามีแรง
คือกินตัวไหนอะคะ